สวัสดีครับ อยู่กับผมติวเต๋อโกจิแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม grow castle หลังจากที่ผมเล่นไปประมาณ 3 ชั่วโมง ผมก็ได้มีทรัพยากรประมาณนี้จริงๆจริงผมเล่นไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้อัด มามามาโอ้โห auto ไป ไม่เอาดีกว่าไม่สนุกมันไม่มีอะไรให้ทำน่าเบื่อน่าเบื่อ อะไรมันก็ตันหมดแล้ว มันไม่มีอะไรให้ทำอีกเลย อันนี้ผมจะอัพเป็นสาย summon ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า <coughs> สาย summon มันดี ดูสิครับทุกคนชนะแบบรวดเร็ว โหสาย summon นี่มันตึงจริงๆ ผมได้อัพ golem หินเป็น2ตัวแล้วครับ มันอัพจากpoint ตรงนี้ นี่ point ตรงนี้ ผมอัพเป็นสาย summon นี่ผมได้อัพอันนี้เพิ่ม stone golem มา1ตัว ถ้าว่าผมจะมี stone golem อยู่2ตัวแต่ตอนนี้ผมก็จะไป เอโย what the ไปไหนดีแม่มันมีอะไรทำแหละหรือเราจะเปลี่ยนคอนเทนต์เลย skill อันนี้อะไร item อันนี้ skill นี่ skill skill สมบัติไปยิงทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยมันง่ายเกินไปอะไปสู้มังกรดีกว่าลาบตอนนี้เราก็ตัดภาพไปหลังจากที่จบด่านนี้เลยนะครับ 3 2 1ได้เวลาจัดการกับดักมังกรเขียว ชิวจัดมันชิวเกินอ่ะมังกรดำมาเฮ้ยมังกรดำเฮ้ยเหมือนจะสู้ได้ตอนมาแล้วสู้ไม่ได้เลย แต่คราวนี้เหมือนจะสู้ได้ฮะจะรอดไหมนี่ตาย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 เร็ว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 สวยสวยเกือบรอดแล้วโอเคเราลองอีกรอบ เอามาเลยเว้ยเอามาเลย เอามังกรไปเลย มังกรดำเหรอ มังกรดำหรือ เฮ้ยทำไมคราวนี้มันอันนั้นกว่าครั้งที่แล้วอีกปะโอเคยังสู้ไม่ได้ถ้างั้นเราก็ไปฟาร์มตังค์กันต่อ เราก็จะตัดภาพไปตอนที่ฟาร์มตังค์เสร็จแล้ว โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมีตังค์อยู่ปลายแสน เฮ้ยเธอใครตรงนั้น หลังจากที่ผมได้ตรังมาเราก็จะมาอัปเกรด ตอนนี้เรากำลังจะอัปเกรดเวลตันได้แล้ว ตอนนี้ปอมเป็นปอมสุดท้ายแล้วสินะ คลิปวันนี้ก็จบไปที่เพียงเท่านี้ เฮ้ย มันจะจบไวขนาดนั้นเลยเหรอเพิ่งจะ3 นาที4 นาทีเอง ไปตีมันคือ เอาแรงๆเลย อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ มันใกล้ตายแล้ว พวก HP กับมานา มาต่อสู้ เออ ชนะแล้วโว้ย ในการอัปเกรดได้ช่วยดีอู้ได้ตังค์เยอะนี่ True damage Full damage น่าสนใจ มันคืออะไรวะ full damage แต่สปีดดากอนกาแดง แต่เราสู้ได้แค่มังกรดำ ตั้ง มีสกิลบวกมานากับพี เธอก็จะทำอะไรบ้านฉันได้ บ้านฉันไม่แตกง่ายๆหรอกนะ ตามสบายเลย ไว้ตัวไหนดี ใส่ตัวไหนตัวนี้ ตัวนี้ ดาเมจ ไป ปึ๊บ ไปยัง เออตอนนี้เราเก่งอยู่แล้ว มันใกล้ตายแล้วอีกเดียว เยี่ยม อะไรเข้ากันแล้ว เกตบ้าน เอาเกตอาร์เชอร์ ไปลุยกันต่อ ไปลุยกัน บวก HP บวก damage โอ้โห ชิวจ้า เอ้ยทำไมคราวนี้จะตังค์น้อยจังวะ knockback โอกาส knockback น็อกแบ็ก อันนี้โอกาสอันนี้อะไร สปีดอันนี้ น็อกแบ็กเหมือนกัน อันนี้แค่อันนี้มันน็อกแบ็กเยอะกว่า อันนี้ใส่ตัวใหม่ใช่ไหมเอาเป็นตัวไหน MP นี่คือมีโป๊ส อันนี้กันนะ น็อกแบ็ก เราก็จะไปสู้หมูอื่นก็ครับ ไปทำสู้ก่อนแดดก่อน จะไหวไหมโอ้โห อือหือมันเผาบ้าน โอ้โหเลือดแทบไม่ลด นี่เราจะลดน้อยมาก ไม่น่ารอด มันเก่งเกินไป โอ้ย วัด โอ้โคตรเท่ นี่ทีเดียววันแตก เนี่ยมังกรตำนาน อันนี้ก็ทีเดียววันแตก อันนี้ก็ อันนี้ยังดูเป็น เดี๋ยวมัน skill เดียวกับมังกรแดงเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้